Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับ วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องราวที่มันไม่ได้อยู่ในหนังสือนะครับ แต่ว่าเป็นประสบการณ์ตรงนะ คือชีวิตของอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ผมจำได้ว่าในตอนก่อนๆนานมาแล้วเป็นนานแล้วแหละนะครับ เป็นปีๆแล้วล่ะ ผมเคยเล่าชีวิตอาจารย์มหาลัยมาทีหนึ่งแต่ว่าคราวนี้เพลินเมื่อวันก่อนนะครับผมได้เขียนบทความหนึ่งว่า ผมเล่ามันเป็นวันครบรอบที่ผมทำงานในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาครบ 19 ปีนะครับ ก็เลยมาเล่าว่าในความรู้สึกความประทับใจของผมเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกอยากให้อาจารย์มาเล่าในพอดแคสต์ด้วย น่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะครับ ผมก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้มาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ผมแบ่งงานอาจารย์มหาวิทยาลัยหลักๆ มาเป็น 4 งานนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงแต่ละงานต้องพูดออกตัวไปก่อนล่วงหน้าว่า 1 คือนี่คือมุมประสบการณ์ของผมคนเดียวนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนที่ดีของอาจารย์มหาวิทยาลัยทั้งประเทศไทยนะเพราะว่าในมุมของอาจารย์แต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกัน มหาวิทยาลัยแตกต่างกัน สาขาวิชาแตกต่างกันนะอาจารย์วิศวะก็อาจจะไม่เหมือนผมซึ่งผมสอนทางด้านการบริหารนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับอาจารย์หมอ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับอาจารย์สถาปัตย์มันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับแล้วต่อให้เป็นอาจารย์ทางด้านบริหารธุรกิจเนี่ยอยู่ธรรมศาสตร์อยู่จุฬาอยู่แต่ละที่บางอันบางมุมก็อาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านฟังผมก็แค่เป็นตัวแทนของอาจารย์คนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า generally ก็คือโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่ามันก็มาในทิศทางเดียวกันนะ ผมจะเริ่มเล่างานแต่ละงานที่ผมมีประสบการณ์ 19 ปี ซึ่งไม่ได้เยอะนะมีคนหลายคนมี ประสบการณ์มากกว่าผมเยอะแยะนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ในประสบการณ์แล้วกัน งานแรกคืองานสอนครับ ผมเล่าชีวิตผมให้ฟังว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบพูดหน้าชั้นเลยนะ เป็นคนที่ตื่นเต้นมากๆด้วยซ้ำนะครับ ถ้าหลบได้ผมหลบเลย แต่ว่าพอวันหนึ่งเนี่ยชะตาชีวิตก็แล้วกันนะ เปลี่ยนแปลงชีวิตผมจากการเป็นจบวิศวะมาเป็นวิศวกรมาเนี่ยสักระยะหนึ่งเนี่ย แล้วก็ไปเรียนต่อทางด้านวิศวะมาเนี่ยกลับกลาย มาชอบทางด้านการบริหารแล้วมาเป็นอาจารย์นะครับ ซึ่งมันเกิดจากการที่ผมไปเรียน MBA ไปเรียนอะไรมาเนี่ยก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะมาเป็นอาจารย์ลองดูนะครับ ผมพบว่าสิ่งที่ผมเคยคิดว่ามันน่ากลัวมากๆ เช่นการสอนเนี่ยกลับกลายเป็นกิจกรรมที่ต้องเรียกว่า ผมมีความสุขมากๆในการทำผมว่าทักษะการสอนเนี่ยทำให้ผมทำพอดแคสต์ได้ดีกว่าคนอื่นๆ ไม่ได้แปลว่าเก่งกว่าเขานะครับ แต่ว่าผมมีข้อได้เปรียบคือผมสอนมาก่อน เพราะนั้นวิธีการพูดหรือเรียบเรียงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยากนักสำหรับผม แต่มากไปกว่านั้นนะจริงๆการสอนเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ผมรักแล้วก็ชอบมากๆเนี่ยเพราะว่า มันอิ่มเอมใจผมพูดแบบนี้แล้วกันนะ มันได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับ คนหลายๆคนนะโดยเฉพาะนักศึกษาปริญญาตรีเพราะว่า เขาคือรุ่นลูกผมเลยนะต้องบอกแบบนี้ เราเห็นการเติบโตของคนคนหนึ่งอ่ะมันไม่มีอะไรน่าปลื้มใจกว่าการที่เราเห็นการเติบโตผมไม่เคยบอกว่าโอ้ยเนี่ยเขาได้ดีเพราะผมไม่เคยพูดเลยแม้แต่คำเดียว ผมถ้าจะมีส่วนก็มีส่วน เล็กจิ๋วมากถึงแม้ว่าบทความที่ผมเขียนไปบทความนี้ผมมีลูกศิษย์เก่าๆกลับมาเขียนยาวเลยบอกขอบพระคุณอาจารย์อาจารย์ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นขอบคุณมาด้วยผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กรุณาให้เกียรติผมขนาดนั้นนะครับแต่จริงๆผมแค่แอบเห็นความสำเร็จของเขาผมก็มีความสุขละ เห็นเขาตั้งแต่ตอนเด็กๆเด็กๆก็คืออายุ 18-19 มาเรียนมหาวิทยาลัยนะจนกระทั่งเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่ แต่งงาน มีลูก เติบโตไปเป็นผู้บริหารไปเป็นเจ้าของสตาร์ทอัพเป็นอะไรเงี้ยคือถ้าใครเคยมีลูกจะเข้าใจครับว่าเราเห็นลูกเราเติบโตเราปลื้มยังไงคล้ายๆกันนะครับ ผมก็มีลูกผมก็เห็นลูกผมเติบโตผมก็ปลื้มนะแต่นี่ผมก็มีลูกศิษย์อีกเยอะแยะเลยที่เห็นเขาเติบโตแล้วเราก็ปลื้มไปกับเขานะถึงแม้ว่าอย่างที่บอกผมบอกว่าไม่เคยเคลมว่าเติบโตมานี่เป็นเพราะผมแต่ว่าแค่เห็นเขาประสบความสำเร็จมันก็มีความสุขแล้ว งานสอนเป็นงานที่หนักไหมหนักครับ หนักเพราะว่ามันต้องใช้เวลาต้องใช้แรงเราไปแลกแน่ๆคือต่อให้ตอนนี้ถึงปัจจุบันนี้นะจะออนไลน์ผมก็ต้องใช้แรงนะทุกวันนี้ผมก็สอนอยู่นะ นั้นเราจะนั่งอยู่เฉยๆสอนมันไม่ได้ไงมันต้องใช้พลังใช้ energy ใช้หลายๆเรื่องทำยังไงให้เขาเข้าใจมันต้องมีไฟอ่ะคือถ้าเกิดคนไม่รักการสอนจริงๆนะผมว่าเป็นอาจารย์ลำบากผมพูดแบบนี้ได้เลยในความเห็นผมนะ ถ้าเราสอนแบบ แบบเบื่อจังเลยไม่อยากพูดเลยเนี่ยผมคิดว่าคนฟังเขาก็ไม่อยากฟังนะ แล้วการสอนมันก็ไม่ได้มีผลที่ดีสำหรับคนทั้งคนสอนและคนเรียนนะครับ เพราะนั้นงานสอนจึงเป็นงานที่ ใช้แรงเยอะใช้เวลาเยอะแต่ว่าคุ้มค่ากับแรงและเวลา ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับหลายๆเรื่อง มันคุ้มค่ามากกว่าเงิน สอนปริญญาตรีไม่ได้ตังอะไรเท่าไหร่หรอกนอกจากเงินเดือนใช่ไหมอาจจะมีค่าสอนบ้างนิดหน่อยแต่ว่า มีความสุข เพราะว่าเรา มันมีฟีลลิ่งของการแชร์ของการถ่ายทอดความรู้นะครับ งานที่ 2 คืองานวิจัย สำหรับอาจารย์หลายๆท่านข้อนี้อาจจะเป็นยาขม นะครับคือไม่ชอบงานวิจัยผมโชคดีเลยแหละจริงๆตอนผมว่าสมัครเป็นอาจารย์เนี่ยผมพูดกับอาจารย์ที่รับสมัครผมนะว่าอาจารย์เขาถามว่าทำไมถึงอยากเป็นอาจารย์เพราะว่าผมไม่ได้เคยเป็นอาจารย์มาก่อนหรืออะไรเลยนะครับไม่เคยเป็นอาจารย์พิเศษที่ไหนมาก่อนด้วย ผมก็บอกว่าผมชอบทำวิจัย นะครับชอบตั้งแต่ตอนเรียนปริญญาโทแล้ว แต่ว่างานวิจัยเป็นงานที่ fulfill ผมอีกงานหนึ่งผมโชคดีตรงที่ผมรักมันนะ สำหรับผมในวิจัยเนี่ยมันคือการได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆที่เราอยากรู้ อาชีพอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้บังคับว่าเราต้องทำวิจัยเรื่องไหน ขอให้มันอยู่ใน field นี้คือผมอยู่ในบริหารธุรกิจอยู่ในคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ก็อย่าไปวิจัยเรื่องวิศวะเคมีก็แล้วกันนะครับอย่าไปวิจัยเรื่องสถาปัตย์ก็แล้วกันมันออกนอกแนวไปหน่อย ซึ่งปกติเราก็ไม่ทำอยู่แล้วครับเพราะเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องนั้นถูกไหม ผมก็เลยทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับบริหารธุรกิจ แต่ว่าเรื่องไหนก็ได้ ผมชอบ OKR ผมจะทำ OKR ก็ทำสิ เพราะฉะนั้นงานวิจัยจะเป็นงานที่ผมรักอีกงานหนึ่งไม่แพ้งานสอนเลยด้วยซ้ำนะครับ ต้องบอกแบบนี้ ไอ้งานวิจัยเนี่ยจะเป็นงานที่ยากกว่าสอนตรงที่มันไม่มีcommitment ชัดเจน สอนเนี่ยวันอังคารเช้าต้องสอนคุณก็ต้องไปครับ ไม่เหนื่อยยังไงเบื่อเซ็งง่วง คุณก็ต้องสอนเพราะลูกศิษย์มารอกัน 40 คน 50 คนเนี่ยคุณไม่มาได้ไงอ่ะคุณก็ต้องมาถูกป่ะ เพราะนั้นทุกวันอังคารทุกวันพุธทุกวันพฤหัสทุกวันศุกร์แล้วแต่ตารางสอนเราเนี่ยเราต้องโผล่ไปสอนตลอด แต่มันจะเสร็จไงเพราะเราทำ แต่ถ้าเป็นวิจัยที่มันไม่มีcommitment นะ เอาไว้ว่างๆทำมันคือจะไม่ได้ทำเพราะว่าเราไม่เคยตั้งเวลาไว้ว่า9โมงถึงเที่ยงจะง่วงยังไงก็ต้องลุกขึ้นมาทำวิจัยใช่ไหมส่วนใหญ่เราจะไม่ทำ ยกเว้นวิจัยประเภทที่มันมีdeadline ซึ่งมันไม่ทำมันก็จะถูกยึดเงินค่าวิจัยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะลุกขึ้นมาทำ แต่ผมก็อย่างที่ผมเรียนแล้วผมรักมันอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยว่างจากการสอนเมื่อไหร่ เช่นช่วงปิดเทอม ผมก็จะหยิบงานวิจัยขึ้นมาทำโน่นนี่นั่น มีโอกาสผมก็ขอทุน เพราะว่าการขอทุนมันมี deadline พอมี deadline เราก็จะทำถ้าไม่มีเราก็จะไม่ทำนะครับ งานที่ 2 ก็คือ เรื่องงานวิจัยนะครับ งานที่ 3 ผมใช้คำว่าเป็นงานบริการทางวิชาการสู่สังคม งานนี้อาจจะมีความหลากหลายนิดนึงนะครับ แบ่งย่อย งานให้บริการทางวิชาการสู่สังคมเนี่ย อย่างแรกก็คืองาน training องค์กรภายนอกนะครับ กึ่งกึ่งคล้ายสอน แต่ว่าสอนที่เมื่อกี้ผมพูดเนี่ยผมพูดถึงการสอน ในมหาวิทยาลัย เช่น สอนนักศึกษาปริญญาตรีโทเอกนะครับ มันอยู่ในหน้าที่ของอาจารย์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงให้บริการทางด้านการฝึกอบรมเนี่ย อันนี้มันเป็น optional ระดับหนึ่ง คือส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้บังคับว่าเราต้องทำไม่เหมือนสอนปริญญาตรี สอนปริญญาตรีเนี่ยคือ a must เลย คือเป็นอาจารย์เนี่ยต้องสอนนะครับ ต้องสอน แต่ว่าไอ้เรื่อง train เนี่ย จะ train ก็ได้ไม่ train ก็ได้ เอาตรงๆผมสำหรับ feel ผมนะ คือคนอื่นอาจจะถูกบังคับให้ train ก็ได้นะ แต่ว่า feel ผมก็แล้วแต่นะครับ เด็กๆ ตอนเป็นอาจารย์เด็กๆ ค่อนข้าง กลัวการไปสอนองค์กร เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราหนุ่มเรา จะเรียกว่า วัยวุฒิน้อยอ่ะนะคุณวุฒิไม่อาจจะมากกว่าเขาเพราะเราจบด็อกเตอร์ทางด้านนี้มา แต่ว่าความเป็นวัยวุฒิเนี่ยคือเราเด็กอ่ะคนเรียนเนี่ยโห40 50 ตอนนั้นเราอายุ 20 กว่า 30 ผมเป็นอาจารย์ตอนนั้นเนี่ย ก็เกรงใจอ่ะคือแบบไปพูดแล้วก็แบบเขาจะฟังเราว่าเราเด็กกว่าเขาตั้ง 10 ปีอะไรเงี้ยอายุ 30 ไปสอนคนอายุ 50 อย่างเงี้ย แต่ว่าเอาเข้าจริงนะ ส่วนประสบการณ์ส่วนตัวผมนะ เจอบ้างนะน้อยมาก แต่ว่าทุกคนเนี่ยมีความเคารพในความรู้ของเรานะครับ น้อยมากที่จะมาป่วนผมเคยเจอไหมที่แบบอยู่ในองค์กรแล้วโดนป่วนมีบ้างนะมีบ้าง แต่มันนานๆจะมีทีแล้วอย่าไปคิดมากนะครับอย่าไปคิดมากมันก็คนมันมีความหลากหลายอะนะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็ appreciate ถ้าเราเตรียมตัวไปนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่า เครียดเลย ถ้าต้องถูกไปบรรยายให้กับองค์กรภายนอกนะครับ เพราะว่าการบรรยายให้องค์กรภายนอกเนี่ยเราต้องรู้จักองค์กรเขาระดับหนึ่งเราต้องมีความรู้ระดับหนึ่งสามารถตอบคำถามได้ระดับหนึ่งจะไม่เหมือนเด็กปริญญาตรีนะเด็กปริญญาตรีเขาไม่ค่อยถามเลยหรอก ถ้าถามเขาถามด้วยความไม่รู้จริงๆ แต่ว่าองค์กรภายนอกเนี่ยตอนนั้นเราระวังตัวมากว่าเขาจะถามแบบลองภูมิเปล่าวะถามแบบ แกล้งเราเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆก็ไม่มีหรอกน้อยนะน้อยที่เขาจะมาลองภูมิหรือแกล้งอ่ะเขาก็อยากรู้จริง ๆ เหมือนกันแหละนะครับ แต่พอเติบโตขึ้นมานะมาเป็นอาจารย์ตอนนี้จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ผมก็ชอบไม่แพ้กับสอนในมหาวิทยาลัยเลยนะ เพราะว่าการได้สอนกับองค์กรภายนอกเนี่ยมันได้สอนกับคนที่มีประสบการณ์ แล้วสิ่งที่เราสอนเขาเนี่ยเขาเอาไปปฏิบัติจริงทันที ไม่เหมือนกับเด็กปริญญาตรีบางทีเขามาเรียนเพราะว่า มันให้ครบหน่วยกิตหรือว่าเป็นวิชาเลือกไม่รู้จะเลือกวิชาไหน หรือว่าวิชาบังคับยังไงหนูก็ต้องเรียนอยู่แล้ว เอาให้สอบให้ผ่านก็จบ แต่ว่าถ้าไปสอนองค์กรภายนอกเนี่ยคำถามแต่ละคำถามจะเป็นคำถามที่ practical มากคำถามคือฉันจะเอาไปใช้แล้วอะ ฉันใช้แล้วฉันเจอปัญหาแบบนี้อยู่ว่าไงอะ ซึ่งผมว่าเป็นคำถามที่ดีนะแล้วเดี๋ยวนี้ความกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมาลองภูมิหายไปหมดแล้ว เพราะว่าเราอยากตอบด้วยซ้ำอันเรียนตรงๆนะตอนนี้สอนองค์กรภายนอกเนี่ย ไม่อยากพูดด้วยซ้ำอยากตอบ อยากถามไม่ถามตอบกันเลยดีกว่า แต่ว่าจะไม่พูดเลยก็ไม่ได้อะเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยถามหรอกบอกให้ถามก็ไม่ค่อยถามหรอกนะ งานให้บริการทางวิชาการสู่สังคมอันที่ 2 คืองานที่ปรึกษา เรียนให้ฟังว่าเป็นงานที่ผมชอบน้อยที่สุดในบรรดาที่เมื่อกี้พูดมานะสอนเด็กปริญญาตรีทำวิจัย ให้บริการทางวิชาการสู่สังคมผ่านการ training แล้ว ถ้าเทียบกับ 3 อันนี้ consult เนี่ยเป็นงานที่ผมชอบน้อยที่สุด ผมมีเหตุผล ผมไม่ได้บอกงาน consult ไม่ดีอาจารย์หลายท่านทำงานนี้ได้ดีมากแล้วเจ๋งมาก แต่ที่ผมชอบน้อยที่สุดเพราะว่ามันกินเวลาผมมากสุดเลยครับ เพราะผมเป็นคนแบบนี้ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดผมรับงาน consult ที่ไหน ผมจะทำเอง ผมไม่เคยไป subcontract ให้ใครทำแทนผมเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าบอกให้ผมเป็นที่ปรึกษาผมต้องทำเอง ทำไมอาจารย์ไม่ไปจ้างเด็กปริญญาตรีโทเอกมาช่วยอาจารย์เป็นที่ปรึกษาอาจารย์ก็เป็นคนคอยดู เอาตรงๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดผมไป subcontract ท่านอื่นแล้วอะ ท่านจะทำงานนั้นน่ะได้อย่างใจผมหรือเปล่าเอาแบบนี้ตรงๆพูดแบบนี้เลย ผมอาจจะยังหาคนที่ไว้ใจ 100% แบบนั้นไม่ได้ก็ได้ ไม่ได้แปลว่าท่านไม่เก่งนะต้องบอกว่าทุกคนมีความเก่งแต่ผมไม่ได้รู้จักใครขนาดที่ว่า ท่านทำแล้วมันจะเหมือนผมทำอ่ะ แล้วคราวนี้ผมจะรู้สึกไม่ค่อยดีถ้าเกิดงานมันมีคุณภาพน้อย คือคนทำก็อาจจะมีแนวทางของเขาสมมตินะผมมีเด็กปริญญาเอกคนนึงเนี่ย เขาไปผมให้คำปรึกษาแต่ผมไม่ได้ไปทำเองให้เด็กปริญญาเอกคนนี้ไปทำ เขาก็อาจจะมีแนวทางของเขาซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับผมคราวนี้ความเหนื่อยมันจะ double เลยนะที่เราจะต้องไปบังคับให้คนคนนึงทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่ได้เชื่อเรา หรือไป subcontract ข้างนอกเนี่ยผมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะทำ คราวนี้พอเรารวบมาทำเองความเหนื่อยก็บังเกิดเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราทำเอง มันยากกว่าหรือเหนื่อยกว่าและกินเวลามากกว่า แล้วส่วนตัวอีกเหมือนกันผมก็จะไม่ใช่คนที่ ช่วยๆไปให้มันจบๆจะได้ปิดโปรเจกต์ไปง่ายๆเร็วๆก็ไม่ได้อีกมันทำใจไม่ได้ไม่เคยอยากจะทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย จึงเป็นคนที่มักจะปฏิเสธ งานที่ปรึกษาไม่ใช่ 100% นะผมเคยทำ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคาดเลยพอทำทีก็อ้วกแตกทีนึง คือสอนเหนื่อยมากวิจัยก็ทำอยู่ training ก็มีแล้วเจองานที่ปรึกษามานี่แบบโหจะกินเวลาไปครึ่งหนึ่งเลยได้มั้งครับของเวลาที่เรามีอยู่ แล้วจะไปปล่อยคนอื่นทำก็ไม่สบายใจอะตรงๆไม่สบายใจเราก็อยากที่จะทำเอง สักพักก็ไม่ไหววะไม่ก็เลยไม่ค่อยรับ แต่พอมาระยะหลังอีกเหมือนกัน ผมเริ่มมีโมเดลต่างๆยังผมเล่าให้ฟังที่จริงๆผมก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะ อย่างไอ้ที่ปรึกษาทำ OKR เนี่ย เฮ้ยไหนๆคือที่ผมมารับทำเพราะว่าอะไรเพราะว่า1คือผมเสียดายเพราะว่าหลายคนให้ผมไปบรรยายแล้วก็พอทำแล้วก็เดือนนึงก็เลิก2เดือนก็เลิกแล้วผมรู้สึกว่าแหมไม่น่าเลิกเลยเว้ยเราอยากจะให้เขาทำให้มันสำเร็จอ่ะ ผมก็เลยทำไอ้โปรเจกต์นี้ขึ้นมาว่าเฮ้ยผมเป็นที่ปรึกษาพร้อมกัน6องค์กรเลยนะ แล้วมาเจอกันทุกวันศุกร์ เดือนละครั้งมา train the trainer พูดง่ายๆผมจะให้ OKR มัน work ผมก็จะ train OKR Champion ให้มันเกิดขึ้น นะครับแล้วถ้าคุณมีอะไรคุณมาปรึกษาผมได้เลยแล้ว อยากให้ผมเข้าไปคอมเมนต์ OKR มาผมคอมเมนต์ให้ในแต่ละบริษัทเลยให้ขับเคลื่อนไปด้วยกันเลยแต่ว่าคุณต้องมีทีมของบริษัทเข้ามาด้วยนะเพราะว่าผมจะไม่ได้เป็นที่ปรึกษาตลอดไปนะจบโปรเจกต์นี้แล้วคุณต้องบินได้เองอ่ะคุณทีมคุณนี่แหละจะเป็นตัวผมที่อยู่ฝังอยู่ในองค์กรตลอดไปอารมณ์เป็นแบบนั้น ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็รู้สึก ดี เพราะว่าการที่เราได้เป็นที่ปรึกษาเนี่ยข้อดีนะคือเราได้ใช้ความรู้เราอย่างเต็มที่แล้วมันทำให้เกิดประโยชน์โดยตรงเลยที่ปรึกษาเนี่ย หนึ่งคือเราสอนเรื่องนี้มาเราทำวิจัยเรื่องนี้มาความรู้เราต้องมีอยู่แล้วเรื่องนี้ เรา train องค์กรภายนอกเรื่องนี้มาเยอะแยะ ความรู้ต้องมีอยู่แล้ว แต่คราวนี้มัน put into practice คือเอาความรู้พวกนี้มา apply ของจริง นี่คือข้อดีมาก แล้วมันเห็นเอฟเฟกจริงจริงจังเลยว่าไอ้ที่เราวิจัยมาเนี่ยมันใช้จริงได้ไหม อะไรที่มันใช้ได้ใช้เลย เดี๋ยวนี้แบบผม connect ได้เลยว่า อ๋อ ที่ผมวิจัยเจอนี้ผมรีบไปให้คำปรึกษาเลยนะว่า เฮ้ย คุณทำแบบนี้ work คุณทำแบบนี้ไม่ work อาจารย์รู้ได้ไงผมวิจัยมา ผมอ่านหนังสือมาผมเจอมาไม่ใช่อ่านแค่อ่านหนังสือ ผมทำวิจัยกับมือมาด้วยซ้ำ ผลลัพธ์วิจัยมันบอกแบบนี้ลองไปทำดูดิ แล้วพอเห็นมันทำแล้ว work เราก็ดีใจว่าเฮ้ยแม่ง work จริงว่ะ มันเหมือนถ้าเป็นหมอนะมันเหมือนคิดยารักษาโรคได้แล้วรีบเอาไปให้คนไข้กินยานี้แล้วคนไข้หายอะ่ะอารมณ์แบบเดียวกันเป๊ะเลย เพราะนั้นงานให้บริการทางวิชาการสู่สังคม อันที่ 2 ที่ปรึกษาแต่ก่อนไม่ค่อยได้รับเลย เดี๋ยวนี้ก็รับแบบจำกัดนะ รับเป็นโปรเจกต์ใครมาผมให้ผมทำเดี่ยวๆ ผมมักจะปฏิเสธ เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ แต่ถ้าเป็นโปรเจกต์ก็จะเปิดเป็น batch batch เป็นรุ่นๆ ตอนนี้เป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ งานสุดท้าย เมื่อกี้เราไล่งานนะ สอน วงเล็บสอนในมหาวิทยาลัยนะครับ วิจัยนะครับ อันที่ 2 อันที่ 3 คือให้บริการทางวิชาการสู่สังคม อันสุดท้ายเป็นงานที่ผม มีความสามารถน้อยที่สุด แต่ว่าเคยทำนะ แต่ต้องบอกว่ามีความสามารถน้อยที่สุด แล้วไม่ชอบมากที่สุดในบรรดา 4 อันนี้ คืองานบริหาร ในมหาวิทยาลัยครับ ผมเคยผ่านตำแหน่งบริหารมา 3 ตำแหน่ง มีบางตำแหน่งสั้นมาก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ตำแหน่งแรกคือตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโครงการ MBA จริงๆก่อนหน้านั้นเคยเป็นเหมือนกับผอ.ทางด้านประกันคุณภาพอะไรสักอย่างเนี่ยนั่นตั้งแต่เข้ามาเป็นอาจารย์ใหม่ๆแล้วแต่ว่าตอนนั้นก็ทำอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็มีลูกน้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยทำเรื่องประกันคุณภาพนะ แล้วก็ต่อมาเป็นรองผอ.โครงการ MBA ก็บริหารจัดการโครงการ MBA นะผมจบ MBA มาตอนนั้นก็เป็นรองผอ.นะครับ เสร็จแล้ว ผมก็มาเป็นตำแหน่งที่3เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมเป็นนานที่สุดก็คือหัวหน้าสาขาบริหารการปฏิบัติการอันนี้ 3 ปีนานที่สุดแล้วนะครับ ตำแหน่งที่ 4 เป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดแต่ใช้เวลาสั้นที่สุดก็คือ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยของมหาลัยธรรมศาสตร์ แต่ว่าอยู่แป๊บเดียวเองนะครับ เล่าให้ฟังนิดเดียวว่ามาผมทำแล้วไม่ใช่ว่าไม่ทำแต่ว่า ไม่ใช่มันไม่ ไม่ใช่ตัวผมเลยเอางี้แล้วกัน ผมชื่นชมอาจารย์นะครับที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยเป็นผู้บริหารที่เก่งมากนะครับ ต้องบอกว่าเก่งจนแบบอยากชมเลยอะว่าทำได้ไงแบบสุดยอด ผมว่าทักษะการเป็นผู้บริหารเป็นทักษะอีกทักษะหนึ่งที่มันไม่ได้ทุกคนเป็นได้อะ ผมขอบคุณ อาจารย์หลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ที่กรุณาให้เกียรติว่าอาจารย์นพดลอาจารย์มาเป็นจุดๆๆๆดีไหมขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรตินะครับ แต่ว่าผมให้ผมช่วยในฐานะเป็นผู้สอนเป็นนักวิจัย หรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยผมช่วยได้ดีกว่าการเป็นผู้บริหารแน่ๆเอาผมไปเป็นผู้บริหารเนี่ยไม่ work หรอก ถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าโอ๊ยแต่ผมมั่นใจอาจารย์ทำได้ผมก็ขอบคุณความมั่นใจของท่าน แต่ว่าผมลองทำแล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวตนผมจริงๆ ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไร หลายงานที่ผ่านมาผมเคยรู้สึกไม่ชอบ แล้วก็พอทำแล้วมันก็กลับมาดี เช่นงานสอนที่ผมเล่าให้ฟัง เป็นคนตื่นเต้น ไม่กล้าพูดต่อหน้าสาธารณชน หลบเลี่ยงการ present แต่สอนแล้วมัน fulfill ตอบโจทย์ วิจัยนี่ชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ training องค์กรข้างนอกตอนแรกก็รู้สึกไม่ค่อยชอบ train แต่พอ train ไปแล้วก็ fulfill ก็โอเคก็ happy ดี ที่ปรึกษาตอนแรกก็มันกินเวลามากนู่นนี่นั่น พอหาโมเดลเจอก็ใช้ได้ แต่งานบริหารเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยลองนะครับ ลองแล้วไม่ใช่ว่ะ ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบประชุม ผมอาจจะเป็นคนที่ ไม่รู้ดิผมไม่ค่อยชอบ กระบวนการหลาย ๆ อัน ซึ่งไม่ใช่ว่ากระบวนการมันไม่ดีนะ มันก็ต้องประชุมอะครับ คือคุณเป็นผู้บริหารคุณไม่ประชุมแล้วคุณจะทำอะไรอะคุณก็ต้องฟังคนอื่น คุณต้องประชุมนู่นนี่นั่น แต่มันอาจผมบอกไม่ถูกอะมันลองแล้วมันไม่ชอบอะแล้วไม่ใช่ลองอย่างเป็นหัวหน้าสาขาก็ 3 ปีนะ ถามว่าโหว้าวแบบอินแบบไม่ครับ ตอนนั้นมาเป็นนี่ไม่ได้สมัครไม่ได้แข่งขันกับใครนะ เพิ่นอาจารย์รุ่นพี่ท่านหนึ่งเนี่ยท่านไม่สบายช่วงนั้นก็เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ช่วยท่านก็ ไม่ควรเราก็ควรจะช่วยนะ แล้วก็สาขาตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครอะไรยังไง ก็โอเคผมเป็นให้ก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้แบบขอผมเป็นเธออะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ก็ ไม่ได้บอกว่างานนี้ไม่ดี งานนี้มีคนมันเป็นงานที่เสียสละงานที่คนอื่นทำได้ดีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็สนับสนุนนะครับ สรุปสำหรับผมนะ มีงานสอน งานวิจัย งานให้บริการทางวิชาการสู่สังคม แล้วก็งานบริหาร ถ้าให้ผมให้ข้อแนะนำ พยายามนะ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดตัวเองรักให้มันดีเลิศ ถ้าเราสอนแต่ว่างานอื่นๆจะทิ้งเลยก็อาจจะไม่ได้นะ โดยเฉพาะสอนกับวิจัยเนี่ยมันคือหน้าที่หลักนะครับ จะบอกสอนอย่างเดียวไม่วิจัยเลยก็จะไม่ได้นะ จะวิจัยอย่างเดียวจะไม่สอนเลยก็ไม่ได้ มันต้องมีมินิมัมแต่ว่าผมคิดว่าท่านโฟกัสแล้วท่านจะทำได้ดีมากๆ สอนถ้าท่านโฟกัสท่านก็จะเป็นผู้สอนนักอาจารย์ดีเด่นเลยแหละนะครับ วิจัยถ้าท่านโฟกัสท่านก็จะไปเป็นศาสตราจารย์ได้เลยนะครับ ผมโชคดีที่ผมได้ทั้ง 2 อันนี้ นะครับ ให้บริการทางวิชาการสู่สังคมและท่านทำได้ดีมากๆท่านก็เป็นที่ปรึกษาโด่งดังในแวดวงธุรกิจได้เลย หรือบริหารถ้าท่านทำได้ดีมากๆท่านก็เป็นคณบดีเป็นอธิการบดีเลยนะครับ ผมว่ามันมีทางเลือกหลากหลายนะครับ อาชีพอาจารย์เนี่ย ต้องอาศัยทักษะของการจัดการเวลาสูงมาก เวลาท่าน flexible แต่ความว่า flexible ของท่านเนี่ยถ้าท่านไม่จัดการเวลาท่าน burn out ง่ายๆเลย ผมเคยมาแล้ว เคยตอนไหนตอนที่ผมเป็นผู้บริหารนี่แหละ เพราะว่าสอนก็ยังสอนเต็มที่วิจัยก็ทำเต็มเหนียว ให้บริการทางวิชาการสู่สังคมก็เอาทำเต็มหมดทั้ง training ทั้งที่ปรึกษาแถมไปรับตำแหน่งบริหารเละเทะเลยครับเละเทะหมายถึงเวลานะครับ เราไม่มีเวลากินข้าวที่ยังไม่ซึ่งไม่ใช่แนวทางผมแน่นอน เพราะนั้นถ้าให้ผมตัดผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่สามารถเป็นผู้บริหารได้ดีนะครับ ผมก็จะลดตรงนี้ลงนะครับ แล้วผมก็ไปโฟกัสในสิ่งที่ผมทำได้ดี เช่นสอนวิจัย หรือตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษานะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วกันนะครับ จะพยายามมี session แบบนี้มากขึ้นด้วย เพราะว่าหลังๆก็รู้ตัวเองนะว่าก็รีวิวแต่หนังสือนะ เพราะนั้นจริงๆไม่ทิ้งหรอกหนังสือยังไงรีวิวอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แต่ก็อยากจะ แวะมาเล่าประสบการณ์ แวะมาเล่าข้อคิดหรืออะไรแบบนี้บ้างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.